ต่อไปก็เชิญคุณมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภากับผมนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้กับผมจะขออภิปราย ในกรณีที่เพื่อนสมาชิกทั้งสสและสว ขอเสนอญัตติด่วนเรื่องขอเสนอญัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา สองห้าหกสาม ข้อสามสิบเอ็ด ขอให้รัฐสภามีมติกรณีมีปัญหาเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาตามมาตรา สองหนึ่งศูนย์ วงเล็บสอง เพื่อให้รัฐสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมให้มีการตั้งสสร ว่าชั่วว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดฉบับที่ผ่านมา รวมทั้งฉบับไอลอเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวาระแรก ซึ่งก็ผ่านไปสองฉบับด้วยกันคือฉบับของฝ่ายค้านและฉบับของฝ่ายรัฐบาล ซึ่งผมเองก็มีความตั้งใจว่าอยากจะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ล้มล้างอำนาจของคณะรักษาความสงบเดิมให้มากที่สุด ในความเห็นของผม ผมเห็นว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ สามารถแก้ไขได้ ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย และสวที่เป็นตัวแทนของคสช.เดิม ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปถามศาลรัฐธรรมนูญเพราะมันคือหน้าที่ของพวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภา ซึ่งเราสามารถแก้ไข รัฐธรรมนูญได้ตามวิธีการหมวดสิบหก การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า เพิ่มเติม ว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองอันมี รูปแบบระบอบการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้ แต่จะกระทำได้ก็คือมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ภายใต้ข้อบังคับมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพิ่มเติม ตามหลักเกณฑ์และวิธีการวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามวงเล็บสี่วงเล็บห้า วงเล็บหก และวงเล็บเจ็ด ในกรณีวงเล็บแปดในกรณีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับหมวดทั่วไป หมวดหมวดทั่วไปหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์และหมวดสิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมหรือเรื่องที่มีเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลและองค์กรอิสระหรือเรื่องที่ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติตามหน้าที่หรืออำนาจได้ ก่อนดำเนินการตามวงเล็บเจ็ดให้จัดมีการออกเสียงประชามติ ตามกฎหมาย ว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นชอบด้วยแล้วกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม จึงดำเนินการได้ตามวงเล็บเจ็ด เพราะฉะนั้นในส่วนตัวของผม ไม่อยากให้กระบวนการใดมาขัดจังหวะการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนจริงๆเพราะรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่ก็ผ่านการประชามติ มา สิบหกจุดเจ็ด ล้านเสียง ซึ่งในขณะนั้นก็ไม่มีความเป็นอิสระเพราะอยู่ในความควบคุมของคณะยึดอำนาจและผมก็เชื่อมั่นว่าสส ที่มาจากประชาชนส่วนใหญ่จะไม่ยอมให้มีกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ล่าช้าไม่ตรงใจประชาชนและผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองที่มีหัวใจประชาธิปไตยไม่ใฝ่เผด็จการคง ไม่อยากให้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปด้วยการให้สวแต่งตั้งมาร่วมโหวตด้วย ในแบบบังคับให้ร่วมรัฐบาลเหมือนครั้งที่ผ่านมา เพราะตอนนี้ประชาชนรอรัฐธรรมนูญที่เป็นของพวกเขาจริงๆไม่ใช่ออกแบบมาเพื่อพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ